มีเพื่อนๆของเราหลายคนนะครับ แนะนำว่าให้ใช้กุ้งเป็นในการตกปลา และวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปหากุ้งเป็นกัน แต่ปัญหามันมีอยู่ว่า ผมไม่รู้ว่ามันต้องหากุ้งเป็นยังไง และจะหาได้ยังไง วิธีเดียวนะครับที่คิดออกตอนนี้ก็คือวิธีนี้แหละ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเราจะใช้วิธีไหนในการหากุ้งเป็น และวิธีนี้คือวิธีเดียวที่คิดออก หรือถ้าใครนะครับมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ อ่ะงั้นวันนี้เราไปตามๆวิธีของผมที่ผมคิดออกก่อน ไปครับ และนี่แหละครับคือวิธีเดียวที่ผมคิดออก เดี๋ยวมาดูครับว่าวิธีอะไร เดี๋ยวเราจะใช้วิธีการรุนกุ้งนะครับ เหมือนกับที่เขาไปรุนกุ้งเกยเลย ใช้วิธีการเดียวกันเลยนะครับ นี่คือวิธีเดียวที่คิดออกนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะได้กุ้งกี่ตัว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาดูครับว่าวันนี้เราจะได้กุ้งเป็นไปตกปลาหรือเปล่า 3 2 1 วิสุดยอดครับทุกคน นี่ ได้ลูกปลา ลูกกุ้ง โอ้ได้ลูกปลาด้วยนะครับ เยอะแยะเลย นี่ครับได้กุ้งมาแล้วตัวหนึ่ง แล้วก็นู่นได้ปลา ปลาอะไรนี่ก็เนี่ย
ปลาหัวมัน
ปลาหัวมันนี่ฮะ นี่ก็คือรอบแรกนะครับ เราหากุ้งมาได้บ้างแล้ว แต่ยังไม่พอครับ เดี๋ยวเราไปรุนกุ้งกันต่อ ไปหากุ้งกันต่อนะครับ ไปที่ลูกบางอื่นอีก ลูกบางนี้ได้แล้ว ไปครับ ไปหากันต่อ มาดูกันครับว่าวันนี้เราจะได้กุ้งเป็นมาตกปลาไหมนะครับ ลุย ไปกันต่อครับ เราก็รุนกุ้งกันมา2รอบแล้วนะครับ ก็ได้กุ้งมาบ้างแล้วนะครับ แต่ขออีกรอบนะครับ แค่รอบเดียวนะครับ ผู้เชี่ยวชาญของเราได้ลงไปแล้วนะครับ นี่รอบที่3แล้ว เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าพอจะมีกุ้งให้เราตกปลาบ้างไหมนะครับ นี่ก็คือเราหากุ้งเป็นเพื่อที่จะไปตกปลานะครับ แล้วก็กุ้งตัวเล็กๆที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้ที่ได้กันมาเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาไปทำกับข้าวนะครับ อ่ะ อร่อยมากครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปรุนกุ้งกันต่อนะครับ เรียบร้อย ตอนนี้เราก็มีกุ้งเพื่อที่จะเอาไปตกปลาบ้างแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปตกปลากันดีกว่าทุกคน ไปตกปลาดีกว่าครับ ไป โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงจุดหมายของเราแล้วนะครับ นี่ก็คือที่หมายของเราที่จะใช้ในการตกปลา และเดี๋ยวเราจะเอากุ้งที่เราได้มาเมื่อกี้นี่แหละครับ ใช้เป็นเหยื่อตามคำแนะนำของเพื่อนๆของเรานะครับ ที่แนะนำกันเข้ามา เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าวันนี้จะได้ปลาอีกหรือเปล่า มันต้องได้กันบ้างเลยครับ หลายคลิปแล้วทุกคนอาจจะลุ้นไปพร้อมๆกับผมนะครับ แต่คลิปนี้มันต้องได้ครับ ไปครับ ลุยกันเลย เดี๋ยวเราจะตกปลา นี่คือที่หมายของเราครับ สุดยอดไหมครับ ได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง แต่ตอนนี้บรรยากาศได้มากครับผม อ่ะ เรียบร้อยครับ ลงมือแล้วครับ มาดูครับวันนี้จะได้ไหม ลุยลุยลุยพร้อมกัน ยังเงียบอยู่นะครับ ยังเงียบอยู่ โห แต่บรรยากาศได้มากครับทุกคน ริมป่าชายเลน ลมพัดเบาๆครับผม นี่คือบรรยากาศที่ต้องการเลยครับ สุดยอด ยังเงียบอยู่นะครับ ยังเงียบอยู่
ตัวใหญ่นั่น ติดอยู่ไหม
ติดแล้วครับ โดนแล้วทุกคน โดนแล้ว
อุ้ย ตัวใหญ่ อย่างงัดเลย อย่างงัดเลย
โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ
อุ้ย โอ้ รอกมันไม่อยู่หน่อย อุ้ย กด กด กดซ้าย ระวัง ระวัง กดซ้าย อุ้ย เดี๋ยว อย่างงัดมัน ให้เล่น
มาแล้ว มาแล้ว
เล่นซ้ายก่อน เล่นซ้ายก่อน
มาแล้วทุกคน มาแล้วครับ
ดูนะครับ อุ้ย อังเกย ตัวใหญ่
เอ้ย กุ้งเป็นโชว์ฤทธิ์นะครับผม นี่ครับทุกคน กุ้งเป็นแผลงฤทธิ์แล้วครับ โอ้ย ต้องขอบคุณเพื่อนๆของเรามากเลยนะครับ ที่แนะนำกุ้งเป็นมานี่ครับทุกคน สุดยอดครับ อังเกยไหมครับ ปลานี้ก็เรียกอังเกยไหม ก็เรียกปลาอะไรนะ
อังเกยครับผม
อังเกยครับทุกคน นี่ สุดยอด พูด
อุ้ย
อุ้ย ของไตโดนแล้ว ของไตโดนแล้วครับ โดนไหมครับ
เหยื่อปลาเป็นนะครับเหยื่อปลาเป็น
โดนไหมครับโดนไหมครับ อันนี้กันนี้เราใช้เหยื่อแบบปลาเป็นนะครับ ลูกปลา ลูกปลา โดนไหมโดนไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่คือโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่ใช่ปลา
เฮ้ย สุดยอดไหนขอโชว์ FC หน่อยครับโชว์ FC หน่อย
คิดว่าปลาหลักกันดอก
โอ้ ย แต่เราได้ปลาแบบ สุดยอดมาเลยก็เรียกปลาอะไรครับนี่
ตาถุงครับตาถุง
ปลาถุงได้ปลาถุงครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ลุ้นกันต่อครับลุ้นกันต่อ ตอนนี้เหยื่อกุ้งเป็นของเราหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปหาเหยื่อตกปลาอีกชนิดหนึ่งนะครับไปกันเลยครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาหาเหยื่อตกปลานะครับที่มีเพื่อนของเราเนี่ยแนะนำมาเหมือนกันนะครับเขาเรียกว่าเหยื่อรัง รังนี่คือรังอะไรไม่รู้ครับรังนกรังผึ้งรังต่อรังแตนรังตังหรือว่ารังอะไรอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้เรามาถึงที่ที่เราจะมาหามันแล้วนะครับแต่ไม่ต้องกลัวครับถึงผมจะไม่รู้แต่เดี๋ยวผมหาคำตอบเดี๋ยวผมถามให้ครับว่ามันคืออะไรเป็นยังไงและยิ่งกว่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับว่าเขาหายังไงและหน้าตามันเนี่ยเป็นยังไง ใช้เป็นเหยื่อตกปลาเนี่ยพูดเหมือนกันนะครับลองดูครับเดี๋ยวผมไปถามให้แล้วเดี๋ยวผมพาไปดูครับนี่นะครับผมพาทุกคนมารู้จักกับ ไตนะครับผู้เชี่ยวชาญ ขอถามหน่อยครับว่าเหยื่อรังนี่คือเหยื่ออะไร แล่งตายได้เลย
มันเป็นตัวไก่กาบครับแต่มันจะยาวว่ากาบมันจะอยู่ในรูครับมันเป็นก็อยากเยื่อรังครับต้องลวงไปอยู่ใต้เตือกครับ
วันนี้เราป้ามาเล่ได้ไหมว่าลวงหรือ
ได้ครับ
ไป
ตามไปดูกันเลยครับ
เดี๋ยวป้าไปเล่ที่นะ
ขั้นแรกนะครับเราเจอแล้วนะครับ เอามืออุดนะครับปากรูครับเพื่อย้ายมันดำลงไปครับ แล้วเราก็เอามือลวงไปครับ ใต้รังมันเลยครับ
ได้ไหม
ก็ดึงขึ้นมา ตัวนี้ไม่ตั้นครับ มันเร็วมาก ตัวนี้ละ
อึ๊บ
ตัวนี้ ไม่ตันเหมือนกันนะ อ๋อตันครับนี่ครับ
นี่ครับทุกคนเหยื่อรังที่เพื่อนของเราแนะนำมานะครับหน้าตามันเป็นประมาณนี้ครับ
นี่ครับ
นี่ครับทุกคน แต่ละที่อาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะครับลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูครับว่าเขาเรียกอะไร อันนี้เพื่อนของเราแนะนำมานะครับว่าใช้ตกปลาเนี่ยตีเด็ดเหมือนกันนะครับบ้านใครมีก็ลองใช้กันดูนะครับหรือใครใช้อยู่แล้วก็คอมเมนต์หน่อยครับว่าเป็นไงบ้าง และนี่ก็คือเหยื่อรังครับผมที่เราตามหาตัวมันก็เป็นแบบนี้วิธีหาก็ใช้วิธีล้วงแบบนี้เลยครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปหากันต่อนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปตกปลากันต่อ ตอนนี้เราก็ได้เหยื่อรังมาแล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับทุกคนหน้าตามันเขาเรียกอะไรครับที่ไหนเรียกอะไรกันว่าไงบ้างครับลองคอมเมนต์มาดูครับ นั้นรู้สึกเหมือนจะได้หอยแครงมาตวงด้วยนะครับใช่ไหม <laughs> ได้หอยแครงลูกเล็กมาด้วยนะครับ โอเคพอไหมครับไต่เท่านี้พอไหม
พอครับ
อ่ะไปงั้นเราไปตกปลาต่อครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่หมายแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเกี่ยวเหยื่อตกปลาดีกว่านี่ครับทุกคน เหยื่อรัง ผมสงสัยมากเลยนี่ภาษากลางมันเรียกอะไรเนี่ย
กูว่ามันไก่ไก่กราบ
เหยื่อรังเหยื่อรังเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า เด็ดสมคำล่ำลือหรือเปล่านะครับ ไต่โดนแล้วครับไต่โดนแล้วครับ
น้อยน้อยน้อย
โดนแล้วครับไต่ของเราโดนแล้วครับผม มาแล้วมาแล้ว เอ้ยอังเกอร์อีกแล้วผม
เฮ้ย โดนฝูงแล้วครับ โดนฝูงแล้วครับ
นี่ครับผมนี่คือผลงานของเราวันนี้นะครับ2ตัวในถังแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับใส่ลงไป ไม่เหลาครับ วันนี้ไม่เหลาครับผม นี่คือผลงานของเหยื่อรังนะครับ นี่ครับทุกคน เหยื่อรัง สุดยอดครับผม เรียบร้อยครับทุกคน ตอนนี้ภารกิจของเราในวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ และนี่ก็คือผลงานของเรา นี่ครับทุกคน ไม่เสียเปล่าครับวันนี้ นี่คือผลงานของเหยื่อกุ้งเป็นนะครับ แล้วก็เหยื่อรังที่เพื่อนๆของเราแนะนำมานี่แหละครับ และแล้วภารกิจของเราวันนี้นะครับ ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ แล้วเจอกันใหม่ภารกิจหน้าครับผม